และผลโหวตที่รับเลือกไปในกิจกรรมอันดับ สอง ก็คือ Die of Death ครับ โดยอันดับที่ หนึ่ง จะเป็น Godzilla Battle Royale รอก่อนนะครับ เพราะคลิปยาวมาก ส่วนใครที่รอ Jurassic ทุกตัว ผมคิดว่าจะแถมให้ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติและความลับของฆาตกรในเกมนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมหามา ในอนาคตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะ ส่วนของความลับ ผมก็อาจจะเอามาแต่เรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจจริงๆนะฮะ และถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะเกินไปหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับฆาตกรคนแรกจะมีชื่อว่า Pursuer โดยประวัติของเขาในเกม Die of Death ก็จะบอกไว้ว่าเขาเป็นฆาตกรที่อันตรายมาก และต้นกำเนิดของเขายังเป็นปริศนา โดยรัฐบาลอาจจะรู้ข้อมูลบางส่วน แต่ก็ยังเก็บไว้เป็นความลับอยู่ครับ ซึ่งสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือการกินเนื้อของสิ่งมีชีวิต เขายังมีความเร็วและการล่าที่เหนือชั้น ด้วยความสามารถพิเศษที่สามารถล่องหนได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเขายังสามารถเข้าใกล้เหยื่อที่ไม่ระแวดระวังตัว และจัดการได้อย่างรวดเร็ว แถมยังไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้อีกด้วย ถ้าได้ยินเสียงร้องของเขา แสดงว่าอาจจะสายเกินไปที่จะหนีทัน พอเห็นว่าพี่แกทำได้ขนาดนี้ ก็แน่นอนครับว่า รัฐบาลได้ส่งคนไปยังสถานที่ที่พบ Pursuer เพื่อกำจัดเขาครับ พอเจอว่ามีคนมาบุกบ้านเขา ก็ต้องกำจัดสิฮะ พี่แกก็สามารถกำจัดคนที่เข้ามาโจมตีได้อย่างง่ายดาย และเขาก็ยังคิดอีกว่าอาจจะมีคนที่พยายามกำจัดเขาอีก จึงตัดสินใจไล่ล่าผู้คนให้ได้มากที่สุด เพื่อป้องกันตัวเอง และเขาตัดสินใจกำจัดทุกคนที่อาจจะเป็นภัย เพื่อให้ได้นอนหลับอย่างสงบโดยไม่ต้องถูกโจมตีอีกนั่นเองครับ นี่มันความคิดอะไรวะเนี่ย เรามาดูความลับที่น่าสนใจของ Pursuer กันดีกว่าครับ ตัวของ Pursuer น่าจะมีต้นกำเนิดมาจากเกมที่ชื่อเกม Weed Killer ที่เป็นผู้สร้างคนเดียวกันกับเกม Die of Death เพียงแต่เกม Weed Killer เป็นเวอร์ชันเก่านั่นเอง และตัวของ Pursuer ก็ได้ไปโผล่ในเกม Forsaken แต่จะเป็น skin collab ของ Slasher หรือก็คือเจสันเก่าของเขานั่นเองฮะ ซึ่งก็จะปล่อยออกมาใน Noli Update เนื่องจากเกม Die of Death ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Forsaken แถม Slasher กับ Pursuer ก็มีความคล้ายคลึงกัน และทั้งคู่เป็นฆาตกรที่เล่นฟรี และเน้นการไล่ล่าเป้าหมายอย่างดุดัน จึงไม่แปลกที่ Pursuer จะกลายเป็น skin ของพี่แกครับ ต่อไปนิสัยการกินของเขา มันค่อนข้างแปลกมากๆครับ เพราะตัวของพี่แกจะกินแค่เนื้อสดเท่านั้น แต่เขาจะกินแค่เนื้อของสิ่งมีชีวิตที่ยังหายใจอยู่เท่านั้นด้วยนะ และถ้าหลังจากที่ได้กำจัดสิ่งมีชีวิตนี้ไปแล้ว ก็จะกัดไปแค่ หนึ่งถึงสอง คำเท่านั้น เพราะจะถือว่ามันไม่สดแล้ว แล้วก็จะทิ้งเหลือไว้ครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เราจะเห็นว่าตัวของ Pursuer มีฮาร์โมนิก้าอยู่ด้วย แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า จริงๆ แล้วเขาได้มาจากนักเดินป่า ผู้เคราะห์ร้ายที่ถูก Pursuer จัดการครับ พอได้มาก็พบว่าเครื่องนี้มันทำเสียงแปลกๆ ต่อมาก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีเล่น นอกจากนั้น Pursuer เขาไม่ว่ายน้ำและไม่รู้วิธีว่ายน้ำอีกด้วย ถ้าเกิดเขาตกลงไปหรือว่าถูกโยนลงไปในสระน้ำก็จะพยายามดิ้นรนและพยายามกลับขึ้นฝั่งให้ไวที่สุด เพื่อไม่ให้เขาจมน้ำฮะ สาเหตุเนี่ยมันก็มาจากเขาเคยมีประสบการณ์เกือบจมน้ำตายในตอนเด็ก มันก็เลยทำให้เขาเกลียดน้ำและทำให้เขาไม่เคยเรียนรู้วิธีว่ายน้ำเลยครับ แถมในเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นจากการที่เขาพยายามล่าปลา และเขาก็ได้ลื่นตกลงไปในทะเลสาบ และเกือบขึ้นไม่ได้ มันเลยทำให้เขาไม่ชอบรสชาติของปลาอีกด้วยฮะ นอกจากนี้เขาสามารถเปลี่ยนรูปแบบของกระดูกตัวเองได้ด้วย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาข้อสรุปได้เลยว่าเขาทำได้ยังไง แต่วิธีนี้มันอาจจะทำให้ Pursuer สามารถล่องหนได้ ก่อนจะไปดูตัวถัดไป ผมขอฝากสปอนเซอร์ของเราเอาไว้ด้วยครับ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบนไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วแหละครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป ไปเติมกันเยอะๆนะเมียว Badware โดยประวัติของเขาในเกม Die of Death ก็จะบอกเอาไว้ว่า Badware เป็นหนึ่งในหลาย Entity ที่มีต้นกำเนิดมาจาก Toolbox และยังเป็นผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียวที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แหกคุกครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นใน ที เอ เอส เอฟ แม้ว่าการสร้างของมันจะไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่มันมีความสามารถในการแพร่ไวรัสอันทรงพลัง เข้าไปในเครื่องจักรที่อยู่ใกล้ๆ ทำให้สามารถควบคุมเครื่องจักรที่ติดเชื้อเหล่านั้นได้อย่างสมบูรณ์ และสามารถขยายความแข็งแกร่งและอิทธิพลของตัวเองได้ให้มากขึ้นไปอีก เรามาดูความลับที่น่าสนใจของ Badware กันดีกว่าครับ ข้อความหน้าจอแนะนำของ Badware ก็คือ Oops you have been infected แต่คำพูดนี้ถ้าใช้ skin อื่น คำพูดก็จะเปลี่ยนไปตาม skin ของพวกมันด้วยนะครับ และถ้าเกิดในเกมตานั้นมี Badware สองตัวในช่วง Last Man Standing ก็จะมีการเล่นเพลงพิเศษที่ชื่อว่า วาย ทู เค ซึ่งมันเป็นการอ้างอิงถึงเหตุการณ์ วาย ทู เค ในโลกของเรา ที่จะมีการเปลี่ยนผ่านระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปี สองพัน โดยคำว่า วาย ทู เค ก็มาจากคำว่า Year สองพัน มันเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคที่เกิดขึ้น เมื่อโลกเข้าสู่ปี สองพัน เนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ในยุคนั้น จะบันทึกปีเป็นเลขสองหลักเท่านั้น เช่น เก้าเก้า สำหรับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อปีเปลี่ยนจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็น สองพัน ระบบคอมพิวเตอร์จะอ่านปีเป็น ศูนย์ศูนย์ ซึ่งอาจจะตีความเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย แทนที่จะเป็นปี สองพัน และมันก็ทำให้พวกระบบต่างๆเกิดปัญหานั่นเองครับ Artful โดยประวัติของเขาในเกม Die of Death ก็จะบอกเอาไว้ว่า Artful เป็นนักมายากลชาวฝรั่งเศส ที่มีความผูกพันกับเวทมนต์มาตั้งแต่เกิด และเคยเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น หลังจากการแสดงครั้งหนึ่งของเขาผิดพลาดอย่างร้ายแรง Artful ปล่อยให้อารมณ์ชนะตัวเอง และหันไปใช้วิธีระบายความไม่พอใจใส่ผู้ชมทั้งหมด ตอนนี้เขาใช้ชีวิตเป็นอาชญากรที่หลบหนี เขากลัวที่จะต้องไปมอบตัว และรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง เรามาดูความลับที่น่าสนใจของ Artful กันดีกว่าครับ ก่อนที่เขาจะได้ชื่อว่า Artful เขาเคยมีชื่อว่า Infestant มาก่อน ก่อนที่เกมจะเปิดตัวด้วยครับ ชื่อเพลงไล่ล่าของ Artful จะมีชื่อว่า Est ta Carte แปลว่านี่คือไพ่ของคุณหรือไม่ ในภาษาฝรั่งเศส สิ่งนี้ก็ยืนยันได้เลยว่าพี่แกเป็นคนฝรั่งเศสนั่นเอง อีกเรื่องที่น่าสนใจเลยก็คือ ตัวของ Artful เขาได้เข้าไปอยู่ในเกม Forsaken ด้วยนะฮะ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของ skin โนลี่นั่นเอง และอีกเรื่องก็คือกล่องเพลง Copyright ของ Artful มันก็คือเพลง Sonata สิบหก in C Major เค ห้าสี่ห้า ครับ Haken ซึ่งข้อมูลของเธอ ตรงนี้ผมก็ได้ไปเอามาจากวิกินะฮะ ดูเหมือนในตอนแรกเธอจะมีเนื้อเรื่องอันเก่าอยู่ แต่ตอนนี้มันมีอันใหม่เพิ่มขึ้นมาแทนครับ โดยประวัติอันใหม่ของเธอในเกม Die of Death ก็จะบอกเอาไว้ว่า Haken เป็น construct เพศหญิงที่มาจากมิติอื่น ซึ่งเป็นที่ที่ถ้ามีเสียงเกิดขึ้น มันจะดึงดูด construct ที่ใหญ่กว่า และอันตรายกว่าเข้ามา หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลก็ได้สร้าง portal ไปยังมิติของเธอ มันดึงดูดความสนใจของฮาเคนที่ข้ามมายังอีกฟากหนึ่ง และเธอก็ได้เข้าสู่อาการคลั่งทำให้เธอได้ฆ่าพวกนักวิทยาศาสตร์ทันที เพราะพวกนักวิทยาศาสตร์ต่างพากันส่งเสียงดังครับ ในตอนนี้เธอก็ได้เร่ร่อนไปในโรบอกเซีย ตามหาพื้นที่เงียบสงบ และกำจัดผู้คนที่ส่งเสียงให้เธอได้ยิน เรามาดูความลับที่น่าสนใจของฮาเคนกันดีกว่าครับ โดยชื่อของฮาเคนมันเป็นภาษาอังกฤษโบราณที่มีความหมายประมาณว่าฟังครับ และชื่อเพลงไล่ล่าของเธอ Hark the Angel Breeze ก็เป็นการอ้างอิงถึงเพลง Christmas Carol ที่ชื่อเพลงว่า Hark the Herald Angels Sing ผมลองไปฟังต้นฉบับมา ก็เรียกได้ว่าเพราะมากจริงๆฮะ จริงๆ แล้วตัวของฮาเคนเธอไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนฆาตกรตัวอื่นๆครับ แต่เธอฆ่าเพียงเพราะเธอเชื่อว่า การที่ผู้คนที่ทำเสียงดัง มันจะไปดึงดูด construct ที่แข็งแกร่งกว่ามานั่นเอง ดังนั้นเธอจึงกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นต่อชีวิตของเธอ ก็เลยเลือกที่จะจัดการพวกเขาในขณะที่เธอยังทำได้ และในส่วนของมิติที่เป็นบ้านของฮาเคนจะมีชื่อว่า Fable Haven ครับ Kildroid โดยประวัติของเขาในเกม Die of Death ก็จะบอกเอาไว้ว่า Kildroid จะเป็นหุ่นต้นแบบของบอดี้การ์ดทดลอง ที่วางแผนผลิตเป็นจำนวนมาก โดยรัฐบาลมีเอาไว้เพื่อเฝ้าดูแลปกป้องประชาชน แต่แล้วในระหว่างการทดสอบครั้งหนึ่ง มันก็เริ่มเสียหายและกลายเป็นตัวร้ายทำลายสถานที่ทดสอบที่พวกมันอยู่ และหลบหนีออกสู่โลกภายนอก ทางรัฐบาลเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการเสียหาย และความพยายามในการผลิตจำนวนมากทั้งหมด ก็ถูกระงับไว้จนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เรามาดูความลับที่น่าสนใจของคิวดอยกันดีกว่าครับ เสียงสัญญาณเตือนของคิวดอยกันที่เขาจะเริ่มบิน มันมาจากเสียงสัญญาณเตือนของระเบิด Team Fortress ทู เอ็ม วี เอ็ม ครับ ตัวของคิวดอยจะไม่สามารถกันน้ำได้เลย ตามที่เห็นจากการที่เขาได้รับความเสียหายจากน้ำใน Base Plate กับ Temple คิวดอยวางแผนที่จะกลายเป็นการ์ดใน Blockcard เป็น collab ระหว่าง สอง เกม ต่อไปเป็นฆาตกรที่มีแผนว่ากำลังจะเข้ามาในอนาคตครับ จะมีชื่อว่า Pretense เนื่องจากพี่แกยังเป็นแค่ตัวละครที่ยังไม่เข้ามาในเกม ก็เลยทำให้ในเรื่องของพี่แกยังไม่มีครับ แต่ในเว็บวิกิก็ได้มีลงข้อมูลที่น่าสนใจของเขาเอาไว้อยู่ Pretense ถูกนำเสนอโดย Sourcefire หลังจากการอัปเดต ซึ่งพวกเขาระบุว่าต้องการ speedrun บางอย่าง ก็คือการสร้าง Pretense ซึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนฮาเคนอัปเดต Pretense เป็นนักฆ่าที่เร็วที่สุดที่ทราบ ด้วยความเร็ว sprint ทั้งหมด สามสิบ ในส่วนของความสามารถของเขา มันจะมีภาพหลอนเกิดขึ้น ระหว่างความสามารถโคลนของเขา จะมีข้อความที่เขียนว่า trust on one beware the red your next always with you และ you are mine ครับ และตัวของร่างโคลนของ Pretense พวกเขาจะมีชื่อว่า Decoy นั่นเองฮะ สุดท้ายก็จะเป็นฆาตกรที่จะมีแค่แอดมินเท่านั้นที่เล่นได้ Paranoid ประวัติของเขาในเกม Die of Death ก็จะบอกไว้ว่า Paranoid เป็นนักฆ่าลึกลับที่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเขาน้อยมาก และฆาตกรตัวนี้ก็เล่นได้แค่แอดมินเท่านั้น แต่มีข่าวว่าในอนาคตจะเปิดให้ผู้เล่นทั่วไปได้เล่น ทีมงานก็บอกเอาไว้ว่าอาจจะต้องปรับปรุงตัวละครตัวนี้ก่อน และนี่ก็คือทั้งหมดของฆาตกรในเกม Die of Death ครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมเอามาจากวิกิทั้งหมดเลย ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม